มันเหรอ
มันมัน มันอะไรถึงนั้นจ้องจ้องเลยเดียว มันดึงหู
ตัวนั่นเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ เอาเนาะ
ตัวนี้
ไม่ใช่อ่ะกำลังดึงดาวนี้ไม่ใช่ปลาตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
เฮ้ยตัวนี้อ่ะไม่ใช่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  ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ งานเข้าแล้วครับ
หืม
ไอ้ไอ้ไอ้ไอเรือกระปั่นเอ้ยเรือครอบทิ้งสมอลงไปแล้วครับผม เรียบร้อยครับลงเบ็ดเป๊ะเลยครับผมไม่เหลือครับ แม่นจริงๆครับทะเลตั้งกว้าง
อ่าใจน
เกาก้อย
ทะเลเดือด มัน
เกาก้อยวะเกาก้อย นบเกียร์อันนี้ดิ ตกไอ้ลูกเขียว
ลงเลย <laughs>
ไอ้ลูกอ่ะ
ได้ได้น้ำเข้าจอ
คาดมาเลียจากข้างในแล้วมาติดข้างนี้ ไอ้ยะ ติดซับพวกนักลิง
มันเพื่อ
เดินม้อย
<laughs> ทิ้งเป๊ะเลย มันไหม
มัน
ลองลองดูมันเดี๋ยวใดเข้ากวานขึ้น ฮะ
มัน
แน่ใจไหม
อืม
แน่นะ
มัน
ทิ้งสมอลงบนเบ็ดแล้วครับ
ถูกหม้อ
ทิ้งสมอลงบนเบ็ดครับ ลูกครับลูกพี่กว้านสมอ
ผมชื่อเหรอ
ลูกพี่กว้านสมอให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ยิน
โอ้ ยิน
มันไหม
ไม่ได้ยินเขาเวียนเข้าไปเทียบเนาะ มันน่ะ พูดอะไร ไปก่อนนั้น ว่าเวียนเข้าไปเทียบข้างนะ มัน เต็มข้อเต็มข้อ เต็มข้อ เวียนเข้าไปเทียบบอกเลย อ๋อ
ลูกพี่กว้านสมอให้ก่อนได้ไหมครับ
เพื่อยัง
เลยยัง มานะเว้ยเรานำมันลึกก็
มาไม่ใจใจคนเศร้าดิ
ใส่ ไม่ว่าเพชรดิ ว่าตัดมันมาเลย
<laughs> ทิ้งสมอลงบนเบ็ดพอดีเป๊ะเลยครับผม
ลูกพี่กว้านหมอให้ผมหน่อยครับ
ซ้ายหนูดอโอ้ยตัวใจอะ แน่นอนจัดอะ
แม่นมากเลยครับผม <laughs> ทิ้งสมอลงบนเบ็ดเป๊ะเลย
แน่นอนจัดอะ
อย่างโหดแล้ว
โค้งผมไปเลยครับ
อืม
ฮะโค้งผมไปอ่ะ
บายไง
น้องเบลก็กล้าแล้ว
อันนั้นลุกลุก
อ่ะมันเลย
ลุกลุกก็เลย
ได้
นี่จะไปแสดงกัน
มัน
มันไม่ใช่มันเล็กของมึงดอก
ไอ้ไรไว้ใช้ ไม่ใช่หนึ่ง มึงเลื่อยจังอะไรหน่อยไม่อะนะ
<laughs> มึงเนี่ยไม่เอื้อยเปื้อทิ้งลูกกัวลงวันนั้น
ไปปาน
ขอบมึกว่าลงไม่ใช่ขอบจริงจังแบบนี้
น้องเบล
<laughs> ช้าจังเลย
โอ้โหวะไอ้โบกันนู่ ดังวีเลย ไอ้ดันกันเลย บับ นำเลยนะ
สายเบ็ดเส้นนิดเดียวครับทิ้งสมอลงบนเบ็ดเป๊ะเลย ทะเลตั้งกว้างครับท่านผู้ชมดูดิ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจ้า
ไม่แปลกครับที่เครื่องบินวิ่งชนกันนะ
<laughs>
อย่าทอดไปมาร์กพอก่อนให้มันพอดี ไอ้นี่ก็
ขึ้นไปเลยเนาะ ขึ้นไปเลยเนาะ ขึ้นไปเลยเนาะ
นี่ เอาไป
ฮะ
ไปวางโน่นตายเนาะ เออไม่ไหนแล้วนะแม่งตายไม่ได้
ขึ้นไปเลยเนาะ อันน่ะไปตีมันไป
ซาไปเลยซาไปซาไป ซาไป ครับผมติดครับเอาขึ้น
เหม็นจริงเนาะ
แม่นมากเลย <laughs> ใส่เส้นนิดเดียวทิ้งสมอลงได้
เอาล่ะ เอาล่ะ
เอาละครับขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วครับ
อะไรเป็นนั่นเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่พ้นเนี่ย
อ่าไม่เปิดต้องต้องหม้อขึ้นก่อน
ไอ้ก็ตัดฐานนั้นมาล้อได้เราเลยจะได้
อ่า
โอ้ย
เดี๋ยว
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้
ได้ก่อน ได้ครับตัดแล้วโชว์ก็ได้ อ่า
นั่นแหละนั่นแหละกัน
นั่นแหละตัดตึงว่าข้ามตึงกระโชเลย
โอ้ยต้นลาว ว่าได้ไหมเนาะ
ไม่ไม่ต้อง
มันต้อง
ลงไปที่หลังได้เลยครับ
ลมตี
ปล่อยปล่อยมาปล่อยมา
ปล่อยไปปล่อยมา
อ่าตัด
ล่วงมือมือเบ็ดล่วงมือเบ็ด
อ่าพอตัดตึงกับผีข้ามพอตัดแล้วข้ามตึงกับมาโชว์ไปฐานนี้เลยปล่อยมาปล่อยมา ปล่อยมา
อ่าพุกเลยครับ ลงไปไปเลยลง
อ่าโอเค ลากลากลากเอาไปนู่นเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับได้แล้วครับ ใช่ใช่นั่นน่ะเตรียมเตรียมนั้นก็หมดแล้ว ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับผู้กอง